สวัสดีครับ ในที่สุด channel ของผมก็ได้โอกาสฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากความตายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยนะครับ ในที่สุดเนี่ยGeForce Now นะครับที่เป็นบริการสำหรับ stream เกมจากเซิร์ฟเวอร์ของ NVIDIA มาเล่นในอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ต้องสเปคแรงเลย แต่สามารถเล่นเกม Triple A ได้แม้แต่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ในที่สุดก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในประเทศไทยโดยบริษัทที่มีชื่อว่า bro.game นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่เท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยคือเขาเป็นบริษัททำกราฟิก3มิติในภาพยนตร์มาก่อนนะครับ แล้วก็ผันตัวมาเป็น partner อย่างเป็นทางการของ NVIDIA นะครับในการเปิดบริการ GeForce Now ในประเทศไทยนะครับ ก็เปิด beta แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็เปิดก่อนกำหนดนะครับ ถือว่าบริษัทเขามั่นใจมากนะครับ จริงๆก็รอมานานเนาะ เปิดให้เล่น beta นะครับ ทดสอบฟรีไม่เสียตังค์นะครับ แต่ต้องผูกบัตรเครดิตเอาไว้นะครับ จนถึงวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่อีเมลสมัครเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าเราอยากจะช่วยทดสอบ beta เขานะครับ พอเราเข้ามาที่เว็บไซต์ bro.game แล้วเนี่ย กดที่สมัครนะครับ แล้วมันจะต้องใส่โค้ดเชิญนะครับ แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าโค้ดเชิญเนี่ยทุกคนได้ไปอ่ะมันเป็นโค้ดเดียวกันเว้ย ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นผมลองทดสอบมาแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นโค้ดเดียวกัน แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาอนุญาตให้เผยแพร่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาส่งไปทางอีเมลนะครับ เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีโค้ดนะครับ ก็ทักมาหลังไมค์กันแล้วกันนะครับ ผมขอไม่เปิดเผยในที่สาธารณะเนาะอ่ะแต่สำหรับใครที่มีโค้ดนะครับ เคยสมัครเอาไว้ใส่อีเมลไว้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะให้เราเลือกแพ็กเกจที่เราจะทดสอบในเวอร์ชัน beta นะครับ ซึ่งแบบ default ที่ตั้งค่าไว้นะครับ เขาจะเลือกแพ็กเกจที่แพงที่สุดคือ Ultimate 649 บาทเอาไว้ให้เป็น default นะครับ ก็คือจะสามารถเล่นเกมได้ความละเอียดสูงสุด 4K นะครับ ได้ frame rate ที่สูงสุด 240 fps นะครับ support จอ Ultra Wide นะครับ แต่จะมีสักกี่คนวะ ถ้ามีจอ Ultra Wide แล้วเนี่ย PC เขาน่าจะแรงอยู่แล้วเนาะนะครับ แล้วก็เปิด Ray Tracing ได้ เปิด DLSS ได้นะครับ มีระบบลด Delay นะครับ NVIDIA Reflex นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เล่นได้ต่อเนื่องสูงสุด 8 ชั่วโมงติดต่อกัน นะครับ มันจะมีโควต้าตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ใน 1 เดือนเนี่ยสามารถเล่นได้สูงสุด 100 ชั่วโมง พอไม่พอเนี่ยก็แล้วแต่ เราจะแล้วแต่แต่ละคนนะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าพอนะครับ ทีนี้เนี่ยแพ็กเกจต่ำสุดคือแพ็กเกจ Lite นะครับที่ราคา 219 บาทนะครับ ก็จะเล่นได้สูงสุดแค่ 1080p 60 fps นะครับ เล่นต่อเนื่องได้แค่ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เล่นได้สูงสุด 40 ชั่วโมงต่อเดือน ก็เหมาะกับคนทำงานนะครับ ที่ไม่ได้มีเวลาเล่นมากขนาดนั้น แต่ปัญหาสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการรอคิวนะครับ ได้ข่าวมาว่าตอนนี้เนี่ยแม้แต่ตอน beta ก็ยังเริ่มมีการรอคิวแล้ว คือพอมีคนเล่นเยอะๆเนี่ยมันจะต้องรอคิวนะครับ และแพ็กเกจที่จ่ายแพงกว่าจะได้เล่นก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเล็งแพ็กเกจถูกเอาไว้นะครับ ก็จะต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าอาจจะต้องเล่นในเวลาดึกๆนะครับ หรือเช้ามืดอะไรเงี้ยนะครับ ถึงจะไม่ต้องรอคิว วันนี้ต้องรอดูว่าพอเปิดจริงแล้วเนี่ยคิวจะยาวขนาดไหนนะครับสำหรับใครที่สมัครเรียบร้อยแล้วเนาะงั้นเราไปดูเลยดีกว่านะครับ ให้กดที่เริ่มเล่น GeForce Now นะครับ มันก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์หลักของ GFN นะครับ ให้เราดูด้านบนนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดตัวแอปมาลงไว้ในเครื่องนะครับ ซึ่งผมติดตั้งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเปิดแอปขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ มันก็จะเด้งให้เราไปล็อกอินนะครับ ให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ ผมแนะนำว่าให้พอล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ย แนะนำให้มาดูที่ Setting ก่อนนะครับ ที่ 3 ขีดด้านบนนะครับ แล้วดูที่ Setting นะครับ อย่างแรกเนี่ยตรง Connection เนี่ยนะครับ เราจะสามารถเชื่อมพวกตัวLibrary Game นะครับ ที่เราซื้อเอาไว้เนี่ยได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีเกมใน Steam อยู่แล้วเป็นพันๆเกมเนี่ย เราสามารถเชื่อม Steam ของเราเพื่อเล่นเกมที่เราซื้อเอาไว้ได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเกมนั้นๆเนี่ยมันมีใน GeForce Now ด้วยไหมนะครับ แล้วก็อันนี้นี่คือคุ้มที่สุดเลยนะครับ ก็คือมันสามารถเล่นเกมใน Xbox PC Game Pass ได้นะครับ ก็สามารถเชื่อมได้ ซึ่งเกมดังๆหลายเกมไม่ว่าจะเป็น Oblivion นะครับอะไรนะ Starfield นะครับ Expedition 33 นะครับ สามารถเล่นได้ผ่าน GeForce Now นะครับ อันนี้เนี่ยเดือนละ 129 บาทนะครับ บวกกับ GeForce Now โคตรคุ้มนะครับสำหรับคนที่ไม่มี PC เนาะแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อเกม อย่างเช่น Expedition 33 ก็พันกว่าบาทเนาะ Oblivion ก็เกือบ 2,000 นะครับ เกม full เกมเนี่ย โอ้โห เกือบ 2,000 ทั้งนั้นเลย แต่เราสามารถเล่นได้ในราคาเดือนละ 129 บาท บวกกับ GeForce Now นะครับ ถ้าเราสามารถเล่นจบได้ใน 1 เดือนเนี่ย ถือว่าโคตรคุ้มในความคิดของผมนะครับ ต่อมานะครับ setting ต่อมาที่อยากจะให้เช็คก่อนนะครับ ก็คือตรง system นะครับ เราสามารถตรงไหนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอไปนะครับ ส่วนต่อมาที่เราจะต้องดูนะครับ คือส่วนของ Gameplay นะครับ เรามาเช็คดูก่อนนะครับว่า Server Location เนี่ยนะครับ มันจะต้องเลือกเป็น TH นะครับ ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ของประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็สามารถลองกด test อินเทอร์เน็ตของเราได้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตของเราเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของ bro.game เนี่ยความเร็วเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเน็ตของผมเป็นเน็ตไฟเบอร์นะครับของหอพักนะ ก็คือเป็น Wi-Fi มานะครับ ปล่อย Wi-Fi มา แล้วก็ใช้เราเตอร์อีกตัวหนึ่งในห้องของผมเนี่ย กระจายสัญญาณต่อมาอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อสายแลนเข้ากับเราเตอร์ตัวนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเน็ตของผมเนี่ยมันไหลต่อนิดหนึ่งนะ ก็ความเร็วเนี่ยถือว่าดีนะครับ มากกว่า 75 เมกะบิตนะครับ แล้วต่อมาที่ Streaming Quality เนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราปรับเองนะครับ ตามความเร็วเน็ตของเราดีกว่านะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกเป็น Custom ได้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ตรง Resolution เนี่ย ถ้าเราเลือกเป็น 1080p เนี่ยนะครับ ตัว bitrate มันก็จะปรับให้อัตโนมัติ ถ้าเราเลือก 60 fps นะครับ bitrate มันก็จะปรับต่ำลงไปนะครับ ทีนี้เราจะทดสอบกันแบบ 4K นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตั้ง bitrate ไว้ที่ 50 เมกะบิตนะครับ แล้วถ้าเป็น 120 fps เนี่ยก็จะต้องเป็นเน็ตอย่างน้อยต้องเร็วประมาณ 58 เมกะบิตเป็นอย่างต่ำนะครับ VSync นะครับเขาแนะนำว่าให้เปิดเป็น Adaptive ไว้นะครับ ส่วนตอนนี้ผมทดสอบกับโน้ตบุ๊ก gaming ของผมนะครับ มันมี VSync นะครับ แล้วก็มันมี G-Sync นะครับ แล้วก็เปิดไว้นะครับ Reflect ก็เปิดนะครับ จอไม่ได้ HDR นะครับ ก็ปิดไว้นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีupscale ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจาก DLSS ในเกมที่เราเปิดได้แล้วเนี่ย เราสามารถให้ตัวแอป GeForce Now เนี่ยมัน upscale ใช้ AI upscale ภาพที่มัน stream เข้ามาที่คอมของเราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันปรับแล้วมันภาพมันคมแบบหลอกตาเกินไปนะครับ ขอบมันจะเป็นสีดำๆอ่ะ ผมเลยแนะนำว่าปรับเป็น standard ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็ปรับให้มันจำ setting ของกราฟิกในเกมเอาไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราไปทดสอบเกมอะไรเป็นเกมแรกดีนะครับ ขอทดสอบเป็นOblivion ละกันนะครับ ผ่านทาง Game Pass ที่ผมสมัครเอาไว้นะครับอ่ะเรามาดูความเร็วจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งวันอาทิตย์นะครับ คนน่าจะเล่นเยอะ ดูซิว่ามันต้องรอคิวนานหรือไม่นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยหน้าจอก็คือเหมือนกับว่าเรากำลังรีโมทเนาะเข้าไปเล่นคอมพิวเตอร์ของคนอื่นนะครับ ที่อยู่ส่วนกลางในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังมี error เล็กๆน้อยๆนะครับว่า CPU ของเราไม่พอนะครับ ซึ่งมันไม่น่าจะไม่พอเนาะเพราะมันเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ อยู่ของ NVIDIA นะครับ เราก็กดโอเคไป มันก็จะเล่นได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็เนี่ยมันก็จะเป็นอีก ข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ว่าพวกเกมใหม่ๆเนี่ยบางทีเขาอาจจะยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมี error บ้างนะครับ แต่ว่า มันน่าจะเล่นได้อยู่นะครับอ่ะเข้าเกมได้แล้วนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเกมของเรา รันที่อีกกี่ FPS นะครับ แล้ว ping มันสูงหรือไม่นะครับ มันหน่วงหรือไม่ให้กดที่ Ctrl N นะครับใน Windows นะครับ หรือถ้าเป็นใน Mac ก็จะเป็น Command N นะครับ ก็จะมีหน้าต่าง FPS แล้วก็ ping ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ping ของผมอยู่ 20 กว่า ซึ่งก็ถือว่าโอเคประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้ดีมาก เพราะว่าเน็ตของผมจริงๆ มันก็คือ Wi-Fi หออ่ะพูดง่ายๆนะครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับ แล้วมันก็จะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเน็ตเรามันวิ่งอยู่ประมาณ 300 เมกะบิตนะ ใช้ไปอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเมกะบิตอะไรประมาณนี้ ครับ ฉะนั้นเราไปดูที่ setting ก่อนเนาะ ปรับกราฟิกอะไรดี นะครับ ตอนนี้เนี่ยกราฟิกเนี่ยมันปรับไว้ที่ 1440p นะครับ เราจะสามารถแก้มันได้หรือไม่ ครับถ้าเรากดเป็น full screen นะครับ ทำไมถึงได้แค่ 1440p ไม่แน่ใจนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยด้านบนอ่ะแอบกด Ctrl N ขึ้นมา มันควรจะบอกเนาะว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้การ์ดจอ RTX อะไรอยู่ ซึ่งของประเทศไทยเนี่ยมันควรจะได้สูงสุดที่ RTX 4080 นะครับ แต่นี้มันไม่ขึ้นมาแสดงว่าอาจจะมีคนเล่นเยอะ แล้วเราโดนลดสเปคเครื่องลงมา ทำให้เราไม่สามารถปรับ 4K ได้นะครับ มันอยู่ที่แค่ 2K นะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็โอเคแล้วแหละ ขนาดนี้เล่นได้ก็บุญแล้วนะครับสำหรับผมเนาะก็ VSync เปิดเอาไว้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Motion Blur ไม่ชอบ อ่ะโอเคนะครับ ปรับกราฟิกไว้สูงสุดที่ Ultra นะครับ ไปที่ Ultra โอเคนะครับ ทุกอย่าง Ultra หมดเลยนะครับ แล้วก็เปิด Hardware Ray Tracing นะครับ เป็นระดับ High นะครับ DLSS ปรับไว้ที่ Quality นะครับ เพราะว่า ไม่เปิด DLSS เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับเกมนี้ อ่ะ ดูซิว่าเซฟของเรามันมาไหม โอเคเซฟมานะครับ อันนี้เป็นข้อดีของการเล่น Game Pass นะครับ ก็คือเซฟมัน อัพไว้ในคลาวด์นะครับ เราเล่นเครื่องไหนเซฟก็จะตามมาด้วย อันนี้เนี่ยชอบมากเลยนะครับ ผมถึงบอกว่า Game Pass บวก GeForce Now เนี่ยเป็น combo สำหรับยาจกที่โคตรดีนะครับ สามารถเล่นเกมได้แบบคุ้มค่าที่สุดเลยนะครับ ลองคิดดูว่า Oblivion เนี่ยราคาตัวเกมเต็มมันประมาณ 1,500 เนาะ 1,600 ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเราสามารถเล่น Oblivion นี้ได้ในราคา 649 ค่า GFN บวก GeForce Now บวก Game Pass อีก 129 นะครับ ยังไม่ถึงพันเลย แต่เราสามารถเล่นได้เลย แล้วเกมอื่นก็เล่นได้ด้วยโอ้คุ้มจะไม่รู้จะว่ายังไงนะซึ่งก็แน่นอนนะครับ อย่างที่เห็นว่า พอเราปรับ สูงนะครับ ปรับกราฟิกมากเกินไปนะครับ ก็แน่นอนครับ แล้วเราโดนลดสเปคเครื่องด้วยนะครับ มันก็วิ่งแค่ 20 กว่าเฟรมนะครับ ยังไม่ถึง 30 ด้วยซ้ำ ครับอ่ะถ้างั้นเราก็ ลองดูสักนิดหนึ่งแล้วกัน ครับ ลองดูเป็นเวลาเช้าบ้างสิ ครับจะเป็นยังไง โอเค ภาพที่ได้เนี่ยน่าพอใจเลยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีหน่วงบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้แบบรู้สึกได้นะครับ ว่าแบบเราหันเมาส์ไปแล้วเนี่ย มัน มีความ delay นะครับ ในภาพบนหน้าจอที่มันจะหมุนตามเมาส์เรา ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คาดไว้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันก็เป็นอย่างนี้นี่แหละนะครับ ทางนั้นขออีกสักนิดหนึ่งละกัน ถ้าเราโดนลดสเปคแบบนี้ เราจะต้องปรับประมาณไหน ถึงจะพอเล่นได้นะครับ Ultra คงจะไม่เหมาะนะครับ เอาเป็นสัก มันค้างนิดหนึ่งนะครับ เอาเป็นสัก High แล้วกันเนาะ ปึ๊บ โอเค ครับ เอาเป็น High แล้วก็ปรับ Ray Tracing ลงมาเหลือแค่ Medium ก็พอนะครับ แล้วก็ DLSS เอาเป็น Balance นะครับ บันทึกให้ไหมเนี่ย โอเค ขึ้นมาที่ 40 เฟรม ไม่ถึง 30 เองเหรอ มันน่าจะดีกว่านี้นะ <laughs> หรือว่า เมื่อกี้เรากด apply ยังวะ เมื่อกี้กด F แล้วแต่มันดูเหมือนกับว่ามันไม่ save setting ให้นะครับ มันปรับเป็น High ให้แล้วนะเนี่ย แต่ทำไมมันยังวิ่งแค่ 30 เฟรมอยู่วะ อ่ะ เอา Ray Tracing เป็น Low แล้วกันนะครับ โอเค ปึ๊บ เนี่ยขึ้นมาดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 40 เฟรม เดี๋ยวลองไปเดินดูในเมืองดูนะครับ ที่มันโหลดหนักๆว่าจะเป็นยังไง โอเค วิ่งที่ 40 เฟรมนะครับ ก็
All citizens are welcome in the State your business.
ไหน ลองดูซิ ปึ๊บ ดูหน้าตัวละครครับ
It was an honor to speak with you,
ก็
champion.
ยังไม่ดีว่ะ <laughs> ถ้างั้นอ่ะให้ตัวเกมมัน detect เองเลยแล้วกันนะครับว่า มันจะให้เราปรับประมาณไหนครับอ่ะตัวเกมมัน detect เป็น ultra ให้นะครับ ซึ่งมันไม่ไหวอ่ะนะครับ สเปคเรามันไม่ไหวอ่ะเอาเป็น medium นะครับ เป็น medium cap frame rate ไปที่ 60 พอเอา hardware ray tracing ไม่ต้องเอานะครับ เอาเป็นซอฟต์แวร์แทน โอเคนะ แล้วก็ DLSS เป็น performance โอเค เกือบ 60 อันนี้โอเคเลยนะครับ แล้วผมก็ในหน้าจอของผมนะ ผมไม่เห็นความแตกต่างเลยว่ะ <laughs> ปรับลดสเปคลงมาเป็น medium แล้วแบบนี้เนี่ย
State your business.
มันต่างจากเดิมยังไงนะ ครับ บางคนเนี่ยอาจจะมีตาทองคำนะครับ
Move along.
แต่ผมเนี่ยมองไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้โอเคเลย 10 เฟรมนะครับ ลื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเล่น Oblivion นะครับ ซึ่งแบบนี้แสดงว่าเราน่าจะโดนลดสเปคแน่ๆนะครับ ถ้ามีคนเล่นเยอะๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปรับประมาณ medium นะครับ Ray Tracing ก็ปรับเป็นซอฟต์แวร์ Ray Tracing นะครับ น่าจะได้ประสบการณ์ที่มันเสถียรมากกว่านะครับ ได้ภาพที่เสถียรมากกว่าที่ 60 เฟรมลื่นๆไปนะครับ Oblivion เนี่ยไม่ต้องคาดหวังเลยนะครับ เพราะว่าแม้แต่การ์ดจอ 5090 ตอนนี้ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ ถ้าเล่นในระดับ 4K อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เล่นได้ประมาณนี้ผมพอใจละ
How goes it?
เป็นเกมที่มันยังไม่ค่อยเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังไม่ค่อย optimize นะครับ เท่าไหร่นะครับ ต้องรอไปสักพักนะครับ ให้เขาแก้บั๊กนู่นนี่นั่นนะครับ อาจจะดีขึ้น โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย Oblivion ถือว่าผ่านนะครับ เล่นได้ไม่มีปัญหาครับ ไปเล่นอะไรอีกดี เวลากดออกจากเกมก็ต้องกดออกแบบ exit เกมอย่างนี้นะครับ แบบให้ถูกวิธีนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ก็คือมันจะมีปัญหาหนึ่งคือเวลาที่เราออกจากเกม ถ้าเราออกไม่ถูกวิธีเนี่ยuser ของเรามันจะค้างอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ NVIDIA นะครับทำให้เวลาที่เราจะเข้าไปเล่นเกมต่อไปเนี่ยนะครับ มันจะต้องรอ log out แล้วก็ log in ใหม่จากตัวเซิร์ฟเวอร์ซึ่งมันเสียเวลานะครับ แต่ถ้าเราออกอย่างถูกวิธีแบบเมื่อกี้นะครับ มันuser ของเรามันจะไม่ค้างอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วเราก็สามารถเข้าไปเล่นเกมต่อไปได้เลย เนี่ย เมื่อกี้ออกอย่างถูกวิธีพูดยังไม่ทันขาดคำเนี่ยนี่คือปัญหานะครับ wrapping up your previous session ก็คือ user ของเรามันยังไม่ออกมาจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต้องรอ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็เป็นข้อสังเกตนะครับของ GeForce Now ที่เป็นมานานแล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ดูตามจริงไปเลยนะครับว่ามันจะต้องใช้เวลากี่นาทีถึงเราจะเข้าไปเล่นเกมต่อไปได้ แล้วตอนนี้ผมก็ลุ้นอยู่ด้วยว่า คือผมเล่นตัว Expedition 33 เนี่ย ใน PC นะ ในโน้ตบุ๊ก gaming ของตัวเองเนี่ยจนจบไปแล้ว นะครับ แล้วผมก็เข้าไปทดสอบ ตัวเกมเนี่ยอีกครั้งหนึ่งผ่านทาง GeForce Now แล้วปรากฏว่า save มันหาย save ที่ผมเล่นจนจบแล้วมันหายนะครับ แล้วผมก็ถอนการติดตั้งเกมนี้ออกจากเครื่องไปแล้วซะด้วยดิ นะครับ เนี่ยผมกำลังลุ้นว่าถ้าเข้าไปครั้งนี้ save ผมมันยังอยู่ไหม นะครับ อันนี้ลุ้นมากนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ประมาณ 2 นาที ต่อไปก็ลุ้นว่า save ผมมันยังอยู่ไหม <laughs> นะครับ ถ้า save หายก็อดเล่น New Game Plus นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้า save หายก็คงจะ รอสักผ่านไปสักปี 2 ปี เดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่ <laughs> เพราะอยากจะเล่นอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่ารอให้ ลืมประสบการณ์เนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ จะได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งได้แบบ fresh นะครับ ทำไมคราวนี้มันถึงเตือนว่าเน็ตเราไม่ดีนะครับ ไอ้ที่ขึ้นสีแดงมาเมื่อกี้คือเน็ตเราไม่ดี โอเค เข้ามาได้แล้วนะครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ย เนาะ Expedition 33 นะครับ เป็นเกมที่ใช้ Unreal Engine 5 เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับตัว Oblivion เลย แล้วก็เป็นเกมกึ่งกึ่ง Open World อะนะ ไม่ได้เป็น Open World แบบจริงๆ เหมือน Oblivion แต่ว่า ภาพโคตรสวยแล้วเล่นโคตรลื่น ผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไม Oblivion มันถึงทำแบบนั้นไม่ได้วะ นะครับ ซึ่งพอเข้ามาเนี่ยนะครับ แล้วมันก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราปรับแบบ Epic เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ปรับเป็น 4K จริงๆนะครับ ปรับเป็น 4K เนาะ120 fps นะครับ ทุกอย่างเป็น Epic หมดนะ Continue อ้าวชิบหาย save หายจริงๆครับ เออ โคตรสวยเลย แม่ง save หาย คือ save เก่าผมอะ มันเล่นจบแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเราเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอะมันจะมีให้กด continue ผมก็กด continue เข้าไป นะครับ แล้วทีนี้ ผมกดออกจากเกมแบบไม่ถูกวิธี ไม่ได้กด save อีกครั้งหนึ่ง อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่มันเลยทำให้มัน save new game ใหม่เข้าไปให้ผมเลยหรือเปล่า ก็ไม่รู้ ครับ save หายว่ะ save หายจริงๆเหรอเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยเนาะ ไม่เป็นไร เล่นใหม่ก็ได้ <laughs> นะครับ เกมลื่นมากนะครับแต่ดู FPS สิ ครับ อยู่ที่ เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่120 เฟรมเนาะ แต่ว่า พอเข้ามาเล่นจริงๆแล้วเนี่ย พอปรับ Epic นะครับ มันได้แค่ 120 แต่ทีนี้เนี่ย สังเกตดูด้านบนนะครับ ว่ามันขึ้นมาเลยว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังใช้ RTX 4080 อยู่นะครับ เราก็เล่นได้ 4K ซึ่งต่างจาก Oblivion เมื่อกี้ที่ปรับได้แค่ 2K แล้วก็ไม่มี RTX 4080 ขึ้นมา ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตัวเกม หรือว่าเมื่อกี้คือ เราเข้าเล่นตอนคนเยอะอย่างนี้เหรอ ไม่แน่ใจนะครับ เกมนี้มันไม่ต้อง อะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ แคปไว้ที่ 60 fps ก็ได้ ครับ ในเมื่อเรา เล่นแบบ
Oh, hi, Sophie. Sir Gustav.
120 ไม่ได้อยู่ แล้วนะครับซึ่งโอ้โห
I knew he would.
ภาพโคตรสวย
As
Yeah. Sophie.
looks
Well, there are less. I just wish
Tiffany.
I should finish. See you.
See you.
ทีนี้พอไม่มี save ก็เลยไปทดสอบไม่ได้นะครับว่า
Can't imagine what you're going through.
เวลาที่
I'm fine.
เรา เล่นแบบ
I'm fine.
ต่อสู้ใน turn-based เนี่ ย
I've lived 33 good years.
ภาพจะเป็นยังไง
Look around.
ครับ
We've had our whole lives to prepare. We're all fine.
เดี๋ยวลองไปดูไอ้ตัวมามดีกว่า
Mostly.
I'm not fine.
You will be.
ไปทางไหน พอเดินเข้ามาในสถานที่ที่ คนเยอะมากขึ้นเนี่ย frame drop เห็นเลยว่า frame drop ลงไปที่ 40 กว่าเมื่อกี้นะครับ แล้วถ้าเราปรับสัก High ก็พอมั้ง ครับ 4K High ลองหมุนกล้องเร็วๆดู นะครับ เฟรมไม่ drop แล้วโอเค นี่ยอดเยี่ยม ลองแอบไปดูฉากต่อสู้สักนิดหนึ่งสิ ไปทางไหนวะ
Oh, Luna's playing. You two would make a cute couple.
If you say so.
ทางนี้ไหมนะ
Or maybe something already happened, huh?
จำไม่ได้แล้ว วะ
Hmm.
Sometimes I feel sorry for her.
Who? The paintress?
Look at her. She looks sad. Maybe she's a prisoner too. Stuck in the same cycle with us.
โอเค ใช่ทางนี้จริงๆด้วย
Silly her.
Only you could choose empathy at a moment like this.
Hello
Hello. Gustave, help!
อ่ะลองดูสิ ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมไม่สามารถหลบได้แน่นอน ตุ๊บ <laughs> ไหนลองใหม่ดูดิ ใส่หูฟังดิ ขออีกสักรอบดิ
Let's leave it alone, Gustave. It's dangerous.
<laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ เดี๋ยวคนดูจะสมเพชผมไปมากกว่านี้นะครับ เซฟก็หาย เล่นไม่เป็นแล้วอีกต่างหาก ครับ อ่ะ กดออกอย่างถูกวิธี นะครับ ก็ น่าจะพอหอมปากหอมคอเนาะ 2 เกมที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ แล้วก็ ภาพสวยน่าจะเกือบที่สุด ในวงการเกมตอนนี้ นะครับ ก็สามารถเล่นได้ลื่นๆนะครับ แต่ก็ยังคงมีปัญหาอยู่ก็คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าช่วงนั้นเนี่ย ช่วงที่เราเล่นเนี่ย เราจะได้ PC สเปคสูงสุดตามที่โฆษณาไว้หรือไม่ อันนี้นะครับเป็นข้อสังเกตใหญ่เลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะสมัครแพ็กเกจ Ultimate ไว้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนเล่นเยอะมากในเวลานั้นเนี่ย เราก็จะถูกลดสเปคลงมาได้นะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่ มันเป็นทั่วทุกเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะครับ ที่ Star Hub สิงคโปร์ก็เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำใจไว้ส่วนหนึ่งว่าเราอาจจะ ไม่ได้สเปคตามที่ต้องการถ้าเล่นในเวลาที่คนเล่นเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัจจัยหลักที่จะต้องประกอบในการตัดสินใจ ที่จะสมัครเสียเงินจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีอีกแพ็กเกจหนึ่ง นะครับเนี่ยเมื่อกี้มันไม่ขึ้นมานะครับ มันจะมีอีกแพ็กเกจหนึ่งคือแพ็กเกจที่ สำหรับลูกค้า True d t a c อันนี้ผมว่าคุ้มมากเลยนะสำหรับใครที่เล่นเน็ตมือถือเยอะมากๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถสมัครแพ็กเกจ 999 นะครับ ที่สูงกว่าแพ็กเกจ Ultimate อีกนะครับ คือแพ็กเกจ Unlimit นะครับ ก็คือได้เน็ต 5G ของ True d t a c ความเร็วสูงสุดไม่อั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บ้านอยู่ในเมืองนะครับ ที่มี 5G แบบ millimeter wave แบบแรงๆอ่ะ อันนี้ผมว่าโคตรน่าสนใจเลยคือใช้เน็ต 5G เล่นเลยอ่ะอันนี้ผมอยากทดสอบอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็จะได้ super lane พิเศษขึ้นไปอีกนะครับ ping ต่ำยิ่งกว่าเดิมนะครับ มีส่วนลดในการเติมเกมนะครับ คิวเร็วพิเศษนะครับ แล้วก็ได้สเปคสูงสุดเท่ากับ แพ็กเกจ Ultimate นะครับ อันนี้น่าสนใจมากเลยถ้าใครที่ใช้แพ็กเกจเน็ตมือถือแพงๆอยู่แล้วเนี่ย แล้วถ้าได้ GeForce Now เข้าไปด้วยแล้วเล่นตลอดเนี่ย โอ้โห คุ้มมากเลยนะในความคิดของผม นะครับ ก็แล้วเพื่อนๆคิดว่าคุ้มหรือไม่เป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองมาทดสอบกันดูนะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ คิดเห็นอย่างไรบ้างกับแพ็กเกจ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับการบริการในช่วง beta ของประเทศไทยนะครับ ก็มาคุยกันได้ในวิดีโอนะครับ ในคอมเมนต์นะสำหรับวันนี้ยาวเกินไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ